สวัสดีค่ะ มาแนะนำตัวนี้เป็นรถ ATV นะจ๊ะ ตัวนี้มีไฟกระพริบนะจ๊ะ สีแบบสีแบบวัยรุ่นมาก แบบเด็กๆชอบแน่นอน ตัวนี้คือแบบคลาสสิกมากๆแม่ คือแบบเด็กๆชอบขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะจ๊ะ ตัวนี้จะมีเดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็มีระบบฟังก์ชันเป็นระบบเพลงนะคะ ตัวนี้คือแบบว่าน้ำหนักแล้วน้ำหนักได้ไม่เกิน สามสิบห้า กิโลนะคะสำหรับแบบเด็กๆขับได้เหมือนจริงค่ะ มีตัวเหยียบคันเร่งนะคะ เหยียบคันเร่งเดินหน้าถอยหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องสตาร์ทรถให้ดู เราจะมีระบบเพลงด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้คือเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะคะ ทุกคน แบบสวยมากเหมือนของจริงมาก สวยแบบสวยมากอะแม่ มีเดินหน้าถอยหลังนะจ๊ะ อันนี้เป็นตัวเดินหน้าเนาะ อันนี้ถอยหลังแล้วกัน ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะจ๊ะ เหมือนของจริงอะค่ะ รถขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ขอบคุณมากค่ะ